นี้นักเรียนเรียนฝึกม้า เป็นครั้งที่3นะครับ หัวข้อการเรียนก็เหมือนเดิม อันไหนที่เคยทำได้ ก็ทำให้ดียิ่งขึ้น อันไหนที่ทำยังไม่ได้ดี ก็ วันนี้เราจะพยายาม เมื่อกี้ก่อนจะ ลงมือเรียนนะครับ ผม ได้สรุปกับนักเรียนว่า วันนี้ เราอยากตั้งเป้าว่า เราจะหมุน ม้าให้ได้ 360 องศา นะครับ อันนี้ก็เริ่มเรียนก็คือการสวมขุมนักเรียนเคยทำได้ดีอยู่ละ นะครับ ก็ทำต่อ หลักการอันนึงก็คือ ม้าเขาจะค่อนข้างจะเชื่อเชือกที่พาดหลังนะครับ ถ้าเขานิ่งแล้วเอาพาดหลังเฉยๆเขาก็อยู่แต่ถ้าเขาไม่นิ่งเราต้องพาดเอาเชือกพาดหลังแล้วคล้องคอเขาแล้วค่อยสวมขุม ในรายละเอียดในหลักการนะครับในหัวข้อการเรียนก็เช่นเดิมแต่รายละเอียดจะเพิ่มขึ้นครับ เพิ่มขึ้นตามลำดับความรู้หรือลำดับที่นักเรียนทำได้ ดึงให้สั้นอีกนิดนึงลูก ดึงขึ้นไปสูงอีกนิดนึงเพราะว่าอีกประเดี๋ยวพอเขาเดินปุ๊บมันจะหย่อน เราเอาเชือกไปวาง หลังหูเขาเลยลูก ไอ้เชือกที่พาดคอเขาอะ พาดคอเขาไปวางตรงหลังหูเขาเลย เพราะว่าอีกอย่างนี้เดี๋ยวมันจะหย่อนลง เส้นบนอะเส้นบนขยับขยับไปข้างหน้า ให้วางอย่างนั้นลูกอย่างนั้นอะ เนี่ยเห็นปะแล้วเชือกมันจะหย่อนขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเราปรับตำแหน่งที่ถูกต้อง นะครับปรับตำแหน่งที่ถูกต้องก็ มาปีใหม่ ไม่ยอมออกจากคอกครับ กำลังทดสอบความสามารถของนักเรียนอยู่ เอาเชือกคล้องท้ายเขาเลยก็ได้ คล้องท้าย ได้ละ ผมขอพูดประโยคเดิมอีกครั้งนะครับ ถ้าเป็นแล้วนะครับอะไรก็ช่างที่เป็นแล้ว ผมชอบจะใช้คำว่ารู้แจ้งเห็นจริงแล้วไม่ยาก นะครับสำหรับคนที่กำลังเรียนยากครับ ลักษณะนี้ครับ ที่แคบและก็แฉะ เพราะฉะนั้น ใช้สายบังเหียนสายจูงสั้น นะครับสายจูงสั้นจะอันตรายกว่าคนจูงแต่ขณะเดียวกัน ม้าปีใหม่ก็ยังไม่เป็นกับสายจูงยาว นะครับไม่เป็นกับสายจูงยาว เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นเรื่องยากของนักเรียน เรื่องยากของนักเรียน เราลืมเอาแส้มาลูกเอาเขาผูกติดกับแถวนั้นไว้แล้วหนูเข้าไปเอาแส้ เอาเชือกมาให้อาจารย์ลูก อ๋อหนูอยู่นี่ก็ได้อาจารย์ไปไล่ท้าย หนูมายืนตรงนี้ลูก ไป ไป เอาม้าออกจากคอกได้แล้วครับ คราวนี้ก็เหลือ เอาสั่งให้หมุน เท้าหน้าเป็นหลัก ตอนนี้เราจะฝึกเชื่อฟังแล้วลูก
หยุด
หยุด
หยุด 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 หยุด
ต้องเริ่มบทเรียน การฝึกความเชื่อฟังครับ ทั้งหมดที่จะทำเนี่ย เป็นการฝึกความเชื่อฟัง
หยุด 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 หยุด
เอาหมุนรอบเท้าหน้าก่อนลูกดันให้เขาปัดท้ายอ่ะ ให้เขาปัดท้าย
หยุดหยุดหยุด
อันนี้จะเป็นการฝึกให้เขาหน้านิ่ง หน้านิ่งให้ปัดท้าย ให้เขาเชื่อฟังเรา
หยุด หยุด
นักเรียนจะสั่งว่าหยุดหยุดตลอดนะครับ
หยุด
ให้ม้าเชื่อฟัง
หยุด
หยุดนิ่ง
หยุด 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 หยุด
หนูขยับตัวไปข้างหลังนิดนึง แล้วจับให้เขาปัดท้ายลูก ให้เขาปัดท้ายจับหน้านิ่งๆไว้ ดึงหน้าแน่นๆนิดนึง ได้ละเริ่มได้ละ หยุด
หยุด หยุด หยุด
อีกรอบนึง เขายังไม่นิ่ง
หยุด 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 หยุดหยุดหยุด
แรกมาปีใหม่ไม่นิ่งนะครับตอนนี้ นิ่งละก็กลับมาทฤษฎีเบื้องต้น ทฤษฎีเบื้องต้นก็คือ หมุนรอบตัว นะครับหมุนปัดท้าย หรือว่าหมุนดูรอบตัวโดยใช้เท้าหน้าเป็นหลัก ทำซ้ายทีขวาทีลูก เหมือนเราจะสรุปละ แต่เขายอมเชื่อฟังครับ ตอนแรกๆอาละวาด เอาเชือกพาดหลังเขาสิลูก พาดหลังพาดขา หยุด
หยุด
มาอีกข้างหนึ่งกับพาดขาดีแล้วลูกดีแล้ว
หยุด หยุด
ลองยกขาสิ
ยก ยก ยก
เก่ง เก่งตบไหล่ เอาไปฝั่งโน้น ยกขาโน้นได้ก็พอแล้ววันนี้
หยุด หยุด
พูดถึง ในแง่การเสี่ยงของโรงเรียนนะครับ เราให้นักเรียนใหม่ฝึกม้าใหม่
ยก
โอกาสที่ม้าจะเสียเป็นไปได้แต่ผมเชื่อมั่นว่าถึงยังไง ผมก็แก้ไขได้ ก็คือให้นักเรียนได้เรียน เราต้องการให้นักเรียนได้เรียนมาก แล้วก็ถึงแม้มีปัญหายังไง เราค่อยมาแก้ไขเอาเอง ครับสวัสดีครับวันนี้เท่านี้ครับ